ได้เปล่าทุกคน ยังไง เอ่ยอึ๊บเฮ้ยอ่ะอ่านี่ไงไอ้เดี๋ยวใจเย็นเพื่อนโอ้โห ความหวังของหมู่บ้านไหนนั้นไอ้กางเกงแดงอีกแล้วทุกคนกางเกงแดงแม่งไขวะโอ้ใครเห็นกางเกงแดงห้ามเก็บนะเว้ยกูเก็บได้คนเดียว <laughs> กูจะเอาคืนกูอายเขา สวัสดีครับทุกคนตอนนี้ก็อยู่กับพี่นายเช่นเคยนะครับทุกคนและตอนนี้เราก็อยู่ที่เกม Free Fire นะครับทุกคนมา สำหรับเกมนี้พี่ไม่เติมนะครับเพราะว่าพี่ไม่มีเงินเติมนะครับเรามันสายฟรีทุกคนมาเดี๋ยววันนี้พี่จะมาสุ่มปืนนะครับทุกคน โอ้โหแล้วดูแต่ละอย่างนะครับทุกคนมันต้องใช้เพชรพี่ไม่มีเพชรครับ ฮ่า เราจะไป Go Royal นะครับผม ซีซั่นนี้มันมีอะไรเด็ดๆบ้างวะทุกคนฮะเดี๋ยวเรามาดูกันหน่อยดิ โอ้โหทุกคนดูปืนนี้ดิ เอ็ม สองสี่เก้า ทุกคนพี่จะได้หรือเปล่าวะ <laughs> มา ลองเลย ดูสิมันจะยากสักแค่ไหนมา ได้อะไรบ้างครับทุกคน ปึ๊บ ยังไง โอ้โหมีแต่ชุดผู้หญิงว่ะทุกคน <laughs> โอ้ย โอ้โหมาเดี๋ยวรออีกรอบนึงจะเอาปืนมาดิ ได้เปล่าทุกคน ยังไง เอ่ยอึ๊บเฮ้ย อะไรวะทุกคนอ้าวได้จริง <laughs> เฮ้ยโอ้โหทุกคนเฮ้ย โอ้โหโคตรสวยทุกคนโอ้โหลายหัวกะโหลกสีม่วงครับทุกคนโอ้โห ปืนนี้มัน rare item สุดยอดแน่เลยทุกคนโอ้โหโคตรสวยอะพี่เพิ่งเคยได้อะทุกคนดูดิโอ้โหสีม่วงโคตรสวยอะทุกคนโอ้โห ถามจริงได้จริงหรือวะเนี่ยโอ้โห พี่แม่งสุดอะครับทุกคนพี่แม่งทั้งหล่อทั้งเท่แบบทั้งดวงดีอะครับทุกคนโอ้โหดูอือเดี๋ยวเราไปแต่งชุดไปเปลี่ยนชุดก่อนทุกคนเมื่อกี้เหมือนพี่จะได้ชุดมาด้วยนะเดี๋ยวพี่ไปดูก่อน ไหนวะ หรือว่าเราใส่ชุดนี้มันจะเท่กว่าวะทุกคน ชุดไหนจะเหมาะกับปืนวะ <laughs> ฮะ โอ้โหดูเสื้อดิเสื้อกล้าม เสื้อกล้ามลายปลาฉลาม เอาชุดไหนดีวะทุกคนหรือว่าชุดเดิมมันจะเท่วะดูกางเกงหน่อยสิ กางเกงนี้เหรอ ดูหน่อยสิใส่แล้วเป็นไง โอ้โหเท่ว่ะทุกคน เฮ้ยพี่ชอบแบบนี้ว่ะ มันมีชุดหรือเปล่าวะ ใส่แบบนี้เท่ไหมทุกคนเดี๋ยวไปดูชุดมันก่อนมันมีเสื้อหรือเปล่าหรือว่าไอ้เสื้อเมื่อกี้วะทุกคน ลองดิเสื้อกล้ามโอ้โหแม่งโคตรเท่ <laughs> นี่แหละแฟชั่นที่พี่ชอบมา พี่เอาชุดนี้แหละทุกคน ชุดนี้มันต้องเหมาะกับปืนอะโคตรเท่อะเป็นไงอะครับทุกคนเอ้ย หูไหนไปดูซิพี่ได้อะไรมาบ้างวะทุกคน เฮ้ยอันนี้ปืนอะไรทุกคนโห เอ็ม โฟร์ เหรอ เฮ้ยหลายคนเอาว่ะ อันนี้อะไร อันนี้อะไรก่อน โหยพี่มีสองลายว่ะทุกคน อัพปืนเหรอ ใช่ไหม อัพปืนเหรอทุกคน โอ้โหลายโคตรเท่อะดูดิ ใส่แว่น เอาลายเจ้าเป็ดดีกว่า เป็ดหรือไก่ หรืออันนี้ดีวะทุกคน อันไหนดีวะ อันนี้แหละ <laughs> เอานี้แหละทุกคน โอ้โห เอ็มโฟพี่คมโคตรโหดอ่ะ เฮ้ย ของจริงว่ะ โอ้โห แล้วนี้ เอ เค พี่สีแดงครับผม ลั่นๆไปดิ สกามี item หรือเปล่า สกา สกาเอาสกาสีม่วงทุกคน เอาไปดิ ดู ดูครั้งพี่ เป็นไงล่ะ นี่ขนาดไม่ได้เติมนะพี่สายฟรีนะ โอ้โห ฟาร์มัส ฟาร์มัสไม่มีว่ะทุกคน ฟาร์มัสพี่ก็ชอบนะ ยิงไกลพี่ ถ้าปืนไกลพี่ชอบฟาร์มัสนะ โอ้โห อันนี้ทุกคน โอ้โห เยอะจัด โอ้โห ขังพี่เยอะจัด มีแต่สวยๆ มาดิ โอ้โห อันนี้อะไรอ่ะ เอ เอ็น เก้าสี่ โอ้โห สายแว่น โอ้โห พาสมา พี่ไม่ค่อยได้ใช้เลย โอ้โห ดูเยอะ เยอะ เยอะจัด เยอะจัดเลยทุกคน โอ้โห sniper นี่พี่แม่ง แม่งใช้ไม่เป็นน่ะ บอกตรงเลย sniper อ่ะ ใช้ไม่เป็นจริง โอ้โห มีแต่ โอ้โห ของพี่เยอะจัด มา วันนี้เราจะไปจัดอะไรดี ไหนแต่ที่สำคัญคือไหนวะ ไหนปืนที่พี่เพิ่งได้มาวะ ทุกคนมันอยู่ไหนวะ ฮะ เจ้าไหลกะโหลกสีม่วงอ่ะ ทุกคน โอ้โห มันอยู่ไหนวะ กูถามจริง ไหน นี่ไงทุกคน โอ้โห เจอแล้ว มันยังสวย อะไรขนาดนี้ทุกคน โอ้โห เอ็ม สองสี่เก้า แม่ง เหมาะกับพี่สุดๆน่ะ คนเท่คนหล่อทุกคน โอ้โห ดวงดีจะจัด มีใครได้แบบนี้บ้างไหนคอมเมนต์บอกพี่หน่อยเซ โอ้โห พี่ว่าไม่มีหรอก มีพี่คนเดียว พี่มันหล่อมันเท่ครับทุกคน ดูดิ ถือปืนยังหล่อทุกคนยิ่งหล่อไปใหญ่เลย <laughs> โอ้โห โคตรเท่มา โอ้โห ตอนนี้ร่างกายพร้อมปะทะแล้วมา ยังหล่อยังเอาอ่ะ โอ้โห ดูดิ แล้วดูชุดโคตรเฟี้ยวอ่ะเฮ้อ พี่แม่งเกาหลีจัดมา พี่จะไปจัด สี่ วี สี่ นะครับทุกคนแบบจัดอันดับไปเลยมา วันนี้พี่ไม่ไก่แล้ว วันนี้พี่โชว์ skill เทพๆให้น้องๆดูมา ว่าแต่ว่า เอ็ม สองสี่เก้า มันมีหรือเปล่าวะทุกคนใน สี่ วี สี่ เนี่ยฮะ มีหรือเปล่าวะ มา พี่ต้องตั้งใจแล้ว ยังไง อยู่ไหนวะ มาดิ น้องๆมากับพี่ไม่ต้องกลัวนะ พี่จะแบกน้องๆเอง มา เออ ไหน มาดิ มาดิ อือหือ วิธีนินจา มาดิ มาดิ ปืนไม่ต้องใช้ ใช้วิธีนินจา มาดิ มาดิ ทุกคน มา ดูนะครับ ดูเป็นตัวอย่างครับ ทุกคนนี่ skill เทพๆล่วงไปดิ มาดิ ไหน มีกี่คนวะ ไหนไม่ซ้ำว่ะน้องพี่ไม่ซ้ำมาอยู่นี่เหรอมาจัดไปดิจัดไปดิจัดไปดิเอาไม่เข้าหัววะจัดไปดิมาดิมาดิมาดิล่วงไปดิมาวิ่งหนีไปไหนไหนอีกตัวมันวิ่งหนีไปไหนวะทุกคน คิดว่าจะรอดเหรอคิดว่าจะรอดเหรอทุกคนเป็นไงบอกแล้วพี่มันโนหนึ่ง รอบที่แล้วพี่ไก่อะรอบเนี้ยพี่หงว่ะทุกคน <laughs> เป็นไงล่ะมา แต่พี่หา มันไม่มีเหรอวะทุกคน เอ็ม สอง สี่ เก้า มันไม่มีเหรอวะ ถามจริงโอ้โหอยากโชว์ skill โหดๆอ่ะโอ้โหมา เค เอ ก็ได้มา มาดิสีแดงมันแรงฤทธิ์อ่ะพี่บอกเลยโอ้โหดูออร่าพี่เดี๋ยวทุกคนโอ้โหพี่มันเฉิดฉายว่ะ มา แมตช์นี้พี่จะแบกเพื่อนไหนมาดิมาดิล่วงไปหนึ่งมาดิมามาไหน ยังไงยังไงก่อน <laughs> ฮ่าฮ่า บอกแล้วอย่าให้เอาจริงมาดิมาดิล่วงไปสองมาดิมาดิดาวไปดาวให้หมดโอ้โห เป็นไงพี่แม่งโคตรคมมาพี่ยังโหดมาดิดูดูไว้น้องๆถ้าพี่เอาจริงมันก็จะประมาณนี้นะครับน้องๆใครจะสู้ไหววะ ฮะ เดี๋ยวพี่แบกเองน้องๆไม่ต้องกลัว เออพี่ว่ามันไม่มีจริงๆว่ะเฮ้ย ไม่มีจริงเหรอวะ โอ้โหอยากจะโชว์ปืนเท่ๆอ่ะทุกคน โอ้โห ไม่มีได้ไงวะสี่วิสี่หรือว่าเราต้องไปโดดร่มวะทุกคน อยู่ไหนวะนี่นะมาดิมา น้องๆไม่ต้องแย่งพี่อย่าแย่งพี่โอ้โหจะแย่งพี่ทำไมพี่คนเดียวก็เหลือๆแล้วบอกเลยมาดิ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 ดาวให้หมดทุกคน <laughs> พี่มันของจริงไหมบอกแล้วพี่มันของจริงพี่ไม่ได้โม้ มา วันนั้นพี่เพิ่งเล่นมันยังไม่เข้ามือเว้ย วันนี้ของจริง มา โอ้โหออร่าพี่มันเฉิดฉายวะทุกคนก็อย่างนี้แหละดาวอ่ะพี่เป็นดาวพี่มันดาวเด็ดโอ้โห วิ่งตามพี่มาน้องๆดู skill พี่นะ น้องๆดู ไหนนี่ไงมาดิมันวิ่งอยู่เห็นมาไหนอ้าวไม่โดนไม่โดนสักเม็ดเลยไม่โอ้โหไม่โดนสักเม็ดเลยมาโดนละมาดิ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 ทุกคนล่วงไปหนึ่งมา ไหนมีอีกเปล่า จะทำน้องๆพี่เหรอ จะทำน้องๆพี่เหรอคิดผิดแล้วครับมาดิมาดิ อืมน้องๆไม่ต้องกลัวเดี๋ยวพี่แบกแป๊บหนึ่งน้องๆ พี่ขอไม่ช่วยเพราะว่ามันจะหมดตี้แล้วทุกคนเป็นไงโอ้โห คนมันหล่อมันเท่แล้วมันแม่นด้วยครับผมแบบ skill มันเด็ดขาดอ่ะทุกคนก็ดูดิโอ้ยยังหล่อ ก็แค่สิบสาม kill อะชิวๆอะครับ <laughs> เป็นไงล่ะครับบอกแล้วอย่าให้พี่เอาจริงทุกคน เฮ้ย
That helped me up my appetite.
มา เดี๋ยวไปดูอีกเกมหนึ่ง
Mukbang time!
มันเป็นมันไม่มีจริงเหรอวะทุกคนตอนนี้พี่อยากได้เจ้าปืน เอ็ม สองสี่เก้า อ่ะครับทุกคนเพื่อมาโชว์ skill สีม่วง หัวกะโหลกแบบโคตรเท่ครับทุกคน ไม่มีจริงเหรอวะ สี่ วี สี่ โอ้โหขอขอหยอกสาวกันหยอกสาวอ้าวเพื่อมีแรงปะพอละแค่นี้พี่ก็มีแรงแล้ว <laughs> ขอเล่สาวแป๊บหนึ่ง มา อยู่ไหน ทุกคนไม่ต้องกลัวพี่อยู่นี่แล้วมาดิมาดิมาดิวิ่งหนีเหรออย่าวิ่งอย่าวิ่งหนีทำไมเขาให้มาสู้กันมึงวิ่งหนีมา
Double kill.
โอ้โหเพื่อนพี่เก็บไปแล้วทุกคน ไม่เป็นไร ไหน ต้องมีอีกดินี่ไงมามามา
Triple kill.
นี่เป็นไงไม่ต้องปืนวิ่งแมตช์นี้มันวิธีนินจา <laughs> แค่ดาวกระจายก็ล่วงแล้ว ไม่อยากจะคุยแต่ก็คุยไปเรื่อย <laughs> มา โคตรเอา โอ้โหแล้วนี่พี่พี่ไปเลือกอะไรมาวะเนี่ยทุกคน ฮะ ยังไง รัวก่อนไหนลองลองก่อนลองก่อนเออ เฮ้ยทุกคนไอ้ฟ้าฟ้ามันคืออะไรวะ ฮะประตูผ่านมิติหรือเปล่าวะ ประตูผ่านมิติวิ่งเลย เราจะไปโผล่ไหนวะทุกคน อ้าว มันก็ไม่เห็นไปไหนเลย <laughs> มันจะมีเพื่ออะไรวะ โอ้โห พี่นึกว่าประตูผ่านมิติ ไหน พี่จะแบกทุกคนเองน้องๆอ้าวล่วงแล้วยังไม่ทันได้ทำอะไรเลย
Double kill.
โอ้โหสามหนึ่งโอ้โห ดูดิทุกคน ทีมพี่เหลือตั้งสามคนพี่ยังไม่ได้ทำอะไรเลยพี่ยังไม่เจอใครเลยทุกคน <laughs> เอาเหลือหนึ่งหนึ่งเลยเฮ้ย เฮ้ย ความหวังของหมู่บ้านอยู่ที่พี่ไว้ใจพี่น้องๆไม่ต้องห่วงพี่จะเก็บมันให้ดู มา ทุกคนดูไว้เป็นตัวอย่างของจริงเขาเล่นแบบนี้มันอยู่ไหนวะอ่านี่ไงไอ้เดี๋ยวใจเย็นเพื่อนโอ้โห
Ace!
ความหวังของหมู่บ้านแม่งยิงนัดเดียวร่วงเลย <laughs> ไอ้ โอ้โหมึงตึงจัดโอ้โห ไอ้กางเกงแดงเมื่อกี้มันยิงพี่ว่ะทุกคนโอ้โห มันคิดกูอายเขาจะหายเลยวิ่งหาตั้งนานไม่เจอใครเลยพอเจอพี่ล่วงเลยว่ะทุกคน ขอแก้มือไอ้กางเกงแดงมึงอยู่ไหน เฮ้อเป้าหมายพี่คือไอ้กางเกงแดงแล้วทุกคนตอนเนี้ย มา ไอ้กางเกงแดงมึงอยู่ไหน โอ้โห มึงกล้าถามฉัน ไหน
Hit him with senses shockwave.
อย่าให้เจอนะรอบนี้ รอบนี้ไม่พลาดแน่มา ไหนมาเนี่ยมาเนี่ยอือไหนแป๊บหนึ่งเพื่อนเดี๋ยวพี่ชุบแป๊บหนึ่ง
Help me!
พี่ขอเก็บไอ้ตัวนี้ก่อนมาดิดาวไปดิไหนไหนมันอยู่ตรงไหนทุกคนใช่เกงแดงเปล่าวะ
First blood.
ไหนมาเดี๋ยวพี่ชุบทุกคนอ้าวเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โหล่วงอีกแล้ว ใครวะ ใครมันลอบทำลายกู ไหน ไอ้กางเกงแดงอีกแล้วทุกคนโอ้โห กางเกงแดงแม่งใครวะโอ้โห มึงสองเกมแล้วมึงสองทีแล้วนะไอ้กางเกงแดง ทุกคนไอ้กางเกงแดงมันทำพี่ว่ะพี่จะเกิดมันไม่ให้พี่เกิดว่ะทุกคน โอ้โห ไอ้กางเกงแดง
Double kill.
เฮ้ยมึงใครวะ โอ้โหแล้วเพื่อนเหลืออยู่คนเดียวอ่ะทุกคนโอ้โหสองหนึ่งสู้ไหวไหมวะเพื่อน เพื่อนไม่ไหวไม่เป็นไรนะเกมหน้าเดี๋ยวพี่จัดให้ โอ้โห ดูเพื่อนเราไว้หนึ่งหนึ่งแล้วโอ้โหเพื่อนเราตึงว่ะเฮ้ยเพื่อนเราตึงว่ะทุกคนนี่ไอ้กางเกงแดงเนี่ยโอ้โหสู้ได้ไหมเพื่อนโอ้โหเป็นไงล่ะโอ้โหเพื่อนกูโคตรเก่ง <laughs> โอ้ยเพื่อนโคตรเก่งอะทุกคนสองหนึ่งเอาไม่อยู่ไอ้กางเกงแดงร่วงไปดีแต่ไม่ได้เว้ยกางเกงแดงมันต้องเป็นของพี่ไว้ทุกคน มา โอ้โห ไม่ได้มีอะไรบ้างวะเอาให้หมดมา โอ้โห พี่อยากได้ skill ปืนหัวกะโหลกสีม่วงครับทุกคนแต่มันไม่มีนะครับทุกคน สงสัยต้องไปโดดร่มว่ะมา มา หาเจ้ากางเกงแดงแล้ว มึงตึงเหรอกางเกงแดงกางเกงแดงมึงเติมหรือมึงตึงฮะ มันอยู่ไหนวะ ตามหาใครเห็นกางเกงแดงห้ามเก็บนะเว้ยกูเก็บได้คนเดียว
First blood.
<laughs> กูจะเอาคืนกูอายเขา อืมเก็บกูสองแมตช์นี่ไงตัวมันพี่เจอแล้วทุกคนโอ้โหมันอยู่ในเกาะมันอยู่ในเกาะแป๊บนึงเดี๋ยวแอบก่อนแอบก่อนทุกคนมึงเดี๋ยวเดี๋ยวยังไงไอ้กางเกงแดงมึงตึงเหรอมึงตึงเหรอมึงมาดิกางเกงแดงมึงมาดิมึงมาดิมึงมาดิเป็นยังไงมึงมาดิมึงดาวไปดิมึงดาวแล้วกางเกงแดงมึงดาวแต่มันยังไม่ร่วงเพื่อนมันจะชุบหรือเปล่าวะเพื่อนมันอยู่ข้างในหืมเพื่อนมันจะชุบไหมไหนไหนเอาให้ร่วงเอาให้ร่วงเอาให้ร่วงทุกคนหืม
Double kill. Ace!
ไหนโอ้ยเพื่อนพี่เป็นเรียบสองอะทุกคนโอ้โห กูไม่ได้เก็บกางเกงแดงอีกแล้วอะ เฮ้ย ยังกางเกงแดงมึงต้องเจอพี่พี่ต้องเก็บมันให้ได้ทุกคน มา รอบนี้กูจัดชุดใหญ่มามาเอาจริงแล้วทุกคนเฮ้ย กางเกงแดงอยู่ไหนเป้าหมายกูคือกางเกงแดงคนเดียวเลยตอนเนี้ย ทำพี่อายเขาใช่ไหมมามา ยังไงไหน มา ไหนวะทุกคนมาดิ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 เอาจริงละมาดิดาวไปดิมา มาเกงแดงปะวะมาดิ ไหน
First blood.
ไหนมันอยู่ไหน
Double kill.
มันอยู่ไหนวะ ฮะ กางเกงแดงตามหากางเกงแดงเลย เกงแดงมันอยู่ไหนวะ กางเกงแดงเนี่ยนะเนี่ยเนี่ยพี่พี่เห็นละนี่แหละไอ้กางเกงแดงเนี่ยมันเหลืออยู่ตัวเดียวเนี่ยกางเกงแดงไหนวะทุกคน เกงแดงมันอยู่ไหนวะ ไอ้ มันหายเร็วจังวะทุกคนอ้าวมันยิงหลังพี่เดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โหมึงจะเก็บกูอีกแล้วเหรอไหนกางเกงแดงอยู่ไหนไหนวะมามึงโดนลูกซองไหนนี่ไงทุกคนนี่ไงทุกคนนี่ไงทุกคน นี่ไงทุกคนเป็นไงเราบอกแล้วพี่เอาจริงมึงมาดิไอ้กางเกงแดงโอ้โหบอกแล้วมึงจะสู้นายโนหนึ่งได้ไงวะนายโนหนึ่งมันตึงบอกแล้วมันตึงทำใครไม่ทำมึงทำนายโนหนึ่งว่ะโอ้โห แม่ง ตามล่าเจ้ากางเกงแดงโคตรเดือดนะครับทุกคน <laughs> มาโอ้โหโคตรเหนื่อยใครเชิญมาไม่เอา ไหน แต่พี่ก็ยังหาเจ้าปืนอา skill สีม่วงของพี่ไม่ได้เลยอะทุกคนโอ้โห ไหนว่าปืนสีม่วง มันชื่อปืนอะไรวะทุกคน โคตรเท่สงสัยคลิปหน้าพี่ต้องไปโดดร่มว่ะทุกคนต้องไปหาในในโดดร่มว่ะทุกคนโอ้โห เอ็ม โฟร์ ก็เฟี้ยวเอ้ยไม่พี่เมื่อกี้มันมี เอ็ม โฟร์ ไหมวะเออเนี่ยทุกคนเนี่ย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 พี่อยากได้ตัวเนี้ยดูดีโคตรสวยโอ้โห โอเคครับทุกคนคลิปนี้พี่หาพี่ได้ปืนมานะครับทุกคนโอ้โหเป็น เอ็ม โฟร์ เอ้ยเป็น เอ็ม สองสี่เก้า นะครับทุกคนสีม่วงลายหัวกะโหลกโคตรเฟี้ยวอะครับทุกคนโอ้โหยังตึงแต่พี่ไปดูใน สี่ วี สี่ แล้วมันไม่มีนะครับทุกคนพี่อยากจะโชว์ skill ให้น้องๆดูเป็นตัวอย่างอะว่าคนเท่ๆยิงปืนเท่ๆมันจะคมขนาดไหนอะครับทุกคนแต่มันไม่มีว่ะทุกคนอ่ะคลิปหน้าเดี๋ยวพี่จะไปโดดร่มนะครับเพื่อตามล่าเจ้า เอ็ม สองสี่เก้า นะครับทุกคนโชว์ skill ปืนให้น้องๆดูโอเคป่ะคลิปนี้แค่นี้ก่อนนะครับทุกคนคลิปหน้าเจอกันใหม่แล้วถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วกด subscribe พี่ด้วยแล้วกันโอเคคลิปนี้บ๊ายบายตุ๊ด